สวัสดีทุกคนในผมกรณีนะครับเรากลับมาอยู่กันในเกม Minecraft อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นเอาชีวิตรอดในขวดแก้วกันอีกแล้วเย้ฮู้และเป็นไรฮะถือหินตามของฮะเราอะฮะ
เย้ อ่ะจะเข้าถือก่อนมึงอีก
เอาเหรอ <laughs> บอย
เออ โหล
เห็นหินนี่ไหม
ทำไมหรอ อุ้ยกูตีมึงตกเลยกูตีมึงตกแล้วนะเมื่อกี้กูตีมึงตกเลยนะ
อย่า
ทุกคนเรามีอะไรจะมาอัปเดตนั่นแหละ
อะไรครับ
เมื่อกี้ ผมนั่งฟาร์มหินกันอยู่นี่ไอทีนั่งฟาร์มอยู่ตรงนี้
อ่ะ แล้วไงต่อครับ
อยู่ๆก็มี creeper มารอบประสังหารตุ้ม
creeper มันน่าจะเดินมาจากทางไอ้ขวดเนี่ยแล้วมันมาอยู่ตรงนี้มันก็ตุ้มตรงนี้แล้วกล่องมันแตกกันทุกคน
หลังจากนั้นหนังสือเราหายไปเลยจริงๆผมโยนแล้วมันหายไง
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราขึ้น achievement ให้อีกรอบหนึ่งนะครับต่อจาก EP ที่แล้วนะครับที่เราเล่นไปนะที่เราได้ไปประมาณ2ขวดนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาสร้างบ้านกันเนาะเพราะว่า
ตามบ้านเหรอ
ใช่เขามีภารกิจเราสร้างบ้านไงบอยเห็นมีคนเมนว่ากล่องอ่ะมันอาจจะอยู่ในไอ้จุกขวดไอ้จุกไม้เนี่ยสีส้มนี่ก็ได้นะ
ไม่ ดูแล้วไม่มี
เราจะสร้างบ้านกันแบบยังไงดีล่ะสร้างบ้านทางนี้ก็ได้อย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราใช้เป็นสแลบฟ้ากันเนาะโอเคครับเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวค่อยไปดีกว่า
<laughs> นี่เอาแบบไม่ต้องใหญ่มากนะแล้วก็ อ่ะเดี๋ยว หาจะทำให้มันเป็นบ้าน
กูว่าเราเคลียร์เกาะตรงนี้ก่อนนะ
อ่ะวางโครงบ้านก่อนบอยก็ไปเคลียร์นั่นก็ได้ในขวด
แน่ใจเหรอแน่ใจให้ผมเคลียร์นี่คุณแน่ใจแล้วเหรอ
อ่ะ งั้นเข้าไปเลยแล้วกันเดี๋ยวค่อยสร้างบ้านเดี๋ยวเอาขวดนี้ก่อนว่าขวดนี้มีอะไรนะครับ
เขามีอะไรเกี่ยวกับทองเหรอ
ไม่รู้มันจะมีเหล็กหรือเปล่าไงเพราะตอนนี้เรายังไม่ได้เหล็กเนี่ยมั้งถ้าเราไม่ได้เหล็กก็คือเราขุดทองนี้ไม่ได้เอ้ยมีลาวาอ้าว
โคตรไม่น่ามีวะ เฮ้ย
ตรงนี้ก็น่าจะมีลาวาเนี่ย
ไอ้มาลอย
มัน เเราไม่ได้ใช้หรอกเอ้ยใช้นี่หว่ามันให้เราไปแลกของกับ NPC นะครับ เอ๊ขวดที่ไม่น่ามีเหล็กนะเนี่ย
งั้นเราไปขุดทำบนกันแล้ว
อุ้ยลาวาอย่างเยอะเลย
นี่เราจะเอาเราไปทำอะไรปะ
<laughs> อะไร ไม่นะ เอ้ยไม่น่ามีเหล็กอันนี้ไงเหล็กเจอแล้วโอเค
กูได้แล้วกู
อุ้ยเกือบตกแล้วเราโหเขาให้โคมาเยอะมากเลยเนี่ยเอามาทำอะไรเยอะเนี่ย จริงๆเราตัดไม้ก็ได้นะลาวานี้ก็คงเอาไปทำได้แค่
infinity ลาวาทำไม่ได้
obsidian มันไม่มี infinity lava ใช่ไหม
เฮ้ยเล่น
ปิดแล้ว
ระวัง
โอเคบอย drop เหล็กมาให้หน่อย2อัน เดี๋ยวเอาไปเผาละ
เนี่ยเดียว
อ๋อมีอันเดียวโอเคเดี๋ยวเราจะไปเผาเหล็กกันนะครับผมเพื่อที่เราจะทำที่ขุด iron กูมีที่ขุด iron แล้วนี่หว่าลืม เดี๋ยวเราเอาที่ขุดเหล็กก่อนนะครับเอ้ยเอ้ยเอ้ยไฟไหม้ต้นไม้ เอ้ยช่วยด้วย
นั่นไง ใครแม่งขุดตรงนั้นเลย
ไฟไหม้ อ้าว โอ้ย
ปั่นไม่ตายปั่นไป
โอ้ย โอ้โหฝนตกอีกโอเคครับเดี๋ยวเราไปขุดทองเลยดีกว่าคลิปที่แรกผมจะพูดว่าเหล็กเนี่ยใช้ไปเถอะแล้วตอนนี้เราจะมันใช้จริงๆแม่งเหลือใช้นิดเดียวเองนะฮะ
เหล็กอะใช้ไปเถอะเข้าใจปะใช่ปะ
ไม่เข้าใจอะเหลือนิดเดียวจะพังแล้วอะ
แย่ว่ะ
โอ้โหลาวาเยอะชิบหายเลย ทองเอาไปทำอะไรวะไม่เข้าใจ
ลอง มี quest ใช้ทองมาละ
ไม่มี
แน่ใจเปล่าเช็คดีแล้วเหรอ
อันนี้ไงเราเจอเหล็กแล้วนะครับเจอลาวาด้วย
ระวังนะ
เอ้ยเหล็กโอเคเหล็กรอดปลอดภัยอยู่ข้างล่าง
แล้วถ้ามันใช้ก็เดี๋ยวค่อยเสกเอาแล้วกันเพราะเราก็อุดไปก่อน
เสกอะไร
เสกทาวาย
โหลาวาเกาะอื่นก็มีเยอะแยะเลย
お前はもう死んでいる。何？
ใช่ <laughs> ระเบิดตู้
มึงวางแผนให้ creeper มาหากูเหรอ
ใช่กูวางเลยว่ามันคิดว่าต้องมา
โอ้ยอีกล่องข้างที่เราไปนั้นน่ะมันมี monster เกิดรัวๆเลยอะมันมาสองรอบเลย creeper นะครับจริงๆมันมารอบนึงแล้วมันก็มาอีกรอบนึงเว้ยคือเราจะเอาขวดนี้ออกเลยเหรอ อันนี้บอยกำลังปิดทับลาวาใช่ไหมโอ้
จะเก็บไว้ทำไม หมดแล้วแหละ
รู้สึกว่าก่อนนี้มันจะมีพวกแบบ
เล็กเล็กเล็ก
ทองกับเหล็กเยอะ อ่ะขุดได้ขุดได้ระวังมันมีรูนะ
รู้เลยเหรอ
รูแก้วด้วยแหละเห็นไหมแบบปลายขวดมันไม่มีจริงๆนะว่าตรงจุกขวดที่มันปิดอะไม่มีกล่องนะครับ
ก็กูขุดแล้วมันมีกู
ผมไม่แน่ผมคิดว่าบางเกาะมันจะมีซ่อนไว้นะ
ไม่มีกูเห็นระเบิดตูม creeper ระเบิด3ตูมก็ไม่เจอ
สงสัยเราแปลภาษาผิดนะน่าจะไม่มีกล่องทุกเกาะนะครับน่าจะมีเฉพาะกล่องที่เขาวางมาให้นะ ต่อไปนะครับก็หินออก โอ้โห ตอนแรกนึกว่าจะเคลียร์ไม่ได้นี่ที่ไหนได้เคลียร์ได้ซะงั้นนะครับ
โหระดับ kyoyakunch ผู้นี้แล้วเรื่องเคลียร์เนี่ยเก่งมาก
แต่ตอนนี้อยากได้ขนแกะมากเลยว่ะยังไม่เห็นแกะนะจะทำเตียงไงอะเอ๊ะนั้นขนแกะหรือเปล่าเนี่ยเราลองหาเกาะที่มันมีขนแกะที่จะได้ทำเตียงได้เนี่ยงั้นเดี๋ยวเราค่อยไปบ้าน
เกาะไหน
ABC ตรงนู้นเนาะข้างล่างขวดนั้นน่ะน่าจะมีเตียงสักเตียงหนึ่งเดี๋ยวเรามาสร้างบ้านต่อนะผมบ้านแล้วก็จัดประมาณนี้นะครับไม่ต้องใหญ่มากเดี๋ยวเราอันนี้ก่อนนะครับเอาดินออกก่อน
มึงใหญ่ไปแล้ว
ก็จะเป็นบ้านน่ะเป็นบ้านโอ้ว่ะ
เอาแค่พอประมาณนั้นเลยเขต
อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้น้ำ
เอากูขุดตรงนี้แล้วมันก็นั่นแหละ
ไม่ปกติมันจะไม่เป็นอันนี้ไม่เป็นแบบนี้นะ
เราวะ
อ๋อนี่ไงน้ำตรงนี้มาจากไหนเนี่ยอ๋อกูไปขุดน้ำดูตรงนี้หรือเปล่าวะ
โอ้ย
ไม่รู้ว่าใครมาวางน้ำ infinity ตรงนี้ล่ะ
มึงไง
<laughs> บอยนั่งขุดไปอ่ะเอานี่นั่งขุดไป
โอ้โหได้เกมหมดแล้วนึง
<laughs> เดี๋ยวระหว่างนี้เราก็สร้างบ้านนะครับผม อยากให้บอยสร้างบ้านไม่รู้ใครสร้างบ้านสวยกว่ากันโอเค
ที่กูไม่ใช่กูสร้างไม่สวยนะกูไม่สร้างแต่กูไม่ค่อยชอบ
สร้างไม่สวยก็บอก
แข่งสร้างเปล่าอีแข่งหน้าอีโปรเจกต์หน้าแข่งสร้างกูบอกสา
<laughs> อย่าเลยเปลืองหิน นะครับ
แหม
ช่วงนี้ก็ประหยัดหินหน่อยนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคเสร็จแล้วนะครับผมต่อไปเราไปทำหน้าต่าง
แตกแล้วก็แตกแล้วก็แตกแล้ว
เออ
ก็แตกแล้ว
เอ้ยเดินมาไม่ทันมึงได้ตักลาวาปะเนี่ย
แตกแล้ว กูถามมันใช้ระวาไหมไม่ใช้อะ
อย่าบอกแล้วไม่ได้ตักลาวาไม่เป็นไรหรอกโอเคเดี๋ยวทำหน้าต่างแป๊บหนึ่งหน้าต่างก็สักประมาณ10อันแล้วกันน่าจะไม่ใช้เยอะมาก
อย่าไป เอาก่อนนู่นเนาะ
เดี๋ยวค่อยไปเอาเกาะอื่นก็ได้นะครับนี่เรียบร้อยแล้วประตูโคตรกาก
คุกเลยเหรอ ประตูคุกนี่หว่า
<laughs> ใช่
แล้วบ้านมันเหมือนคุกมากเลย
ก็มันมีงบแค่นี้งบหมดอ่ะ
แล้วเขาบอกสร้างบ้านสู้สุดนะ
เนี่ยบ้านดูดีสุดแล้วเนี่ย
เขาบอกสร้างบ้านสวยๆคุณสร้างบ้านอะไรเนี่ย
เนี่ยวางข้างนอกนะครับไปวางข้างใน ปึ๊บ
แล้วมันขุดตรงไหนวะ
ปึ๊บ ปึ๊บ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 โอเคขาดอีก5อันปึ๊บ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 โอเคหน้าต่างเสร็จแล้วสวยป้าหน้าต่างนี่บ้านของเราเสร็จแล้วย้ายของย้ายของ
สุด ไม่ของ
อย่าเพิ่งย้ายเตาเผานะเดี๋ยวขอเผาอันนี้ก่อนโอเค
เผามึงก่อนเลยนะ
<laughs> บอยทำอะไรอยู่อะ
คุณหญิง
โอเค เดี๋ยวเราจะเอาหัวคนซ่านะมาแปะหน้าบ้านเรานี่1 2 3 4 5 5หัว ต้องเอาคนนี้ออกอ่ะมันวางไม่ตรงกันอ่ะมันได้แค่เนี้ยงั้นเราวางแบบนี้แล้วกันเนาะเป็นไงหัวบ้านเราบอยบอกเลยว่าโคตรสุดยอดโอเคครับต่อไปเราก็เอาโต๊ะ craft เข้ามานะครับโอเคแล้วก็วางปึ๊บปึ๊บแล้วก็ craft กล่องอีกกล่องหนึ่ง ได้แล้วก็วางกล่องเรียบร้อยครับเชื่อเป็น2กล่องแล้วEnderman warp แมวปิ้วปิ้วปิ้วแล้วก็ craft ดาบนะพุทธซึ่งตอนนี้ดาบเราพังแล้วเรียบร้อยเราได้ดาบมาละเดี๋ยวเราทำฟาร์มด้วยดีกว่าเรามีเมล็ดแตงโมตั้งหลายเมล็ดเนี่ยฟาร์มก็ไม่ต้องใหญ่มากนะครับเอาแบบปลูกแตงโมให้พอกินก็พออ้าวบอยเรามี iron 35 อันจากไหนเนี่ยตกใจได้มาจากไหนเนี่ยขอหินหน่อยจะทำฟาร์ม
นะ แล้วมาของกูตอนนี้กูโอเคได้ก็ได้เขาซี่จัง
เอาหินมาเอา1กอง
เรามานั่งจัดเมาส์ใหม่ไอ้ฟัก
<laughs> เพื่อประหยัดพื้นที่ฉะนั้นเราจะทำฟาร์มบนหลังคาบ้านเรา
อะไรนะพูดใหม่ดิ
เราจะทำฟาร์มบนหลังคาบ้านเรา
กูได้ยินไม่ผิดใช่ไหม
ไม่ผิดเพราะว่าถามว่าทำไมทางข้างบนขี้เกียจต่อ
มันจะได้กินมันจะได้โดนแสงแดดไงเพื่อจะได้เติบโตไว่
ใช บอยก็รู้นี่
แน่นอน
เฮ้ยถือว่าตกแต่งในตัวด้วยเนี่ย
ผมอะ ผมเรียนคอมพิวเตอร์มาไง
เกี่ยวอะไรวะ
ใช่ไง <laughs> มันเกี่ยวแล้ววะ
หินไม่พอป่ะสงสัยต้องกู้หินแล้วเนี่ย <laughs> ปึ๊บปึ๊บ จริงๆก็ตรงนี้วางเป็นรั้วก็ได้นะไม่ต้องวางเป็นบันไดก็ได้นะครับเดี๋ยวเราเดินตกแต่ไม่เป็นไร
ว้าว
เอาบันไดหมดเอาพอดี1อันพอดีเลยนะเนี่ย
เฮ้ยกูรู้แล้วเกาะต่อไปที่เราจะไปคือเกาะเลยดิ
ก็เกาะ ABC ข้างล่างไง
ไม่เอาไม่ไป
แล้วก็เดี๋ยวเราต้องวางน้ำแถวตรงกลางอ่ะแต่มันไม่มีตรงกลาง เพราะฉะนั้นเราจะวางตรงนี้นะครับผม
กูว่าตกตายแล้วเลยตรงเนี้ยมึงแม่งประมาทอีกแล้ว
ก็อย่าพยายามเดินตกตายสิ
ก็อยากรู้จริงๆเดินไปเดินมาแล้วมึงตกที่กูจะได้ช็อตฮาๆเลยนะ
นี่นะครับเราจะปลูกแตงโมริมๆอย่างนี้นะครับแล้วมันจะเกิดมาโตตรงนี้พอดีเนี่ยตรงเนี้ยพอดีนะครับ
คุณรู้ได้ว่ามันพอดี
พอดีแน่นอนอ่ะคำนวณมาเรียบร้อยละ
คุณรู้ได้ไงคนอาจจะมั่วอยู่ก็ได้
โอเค ประมาณนี้นะครับผมเรียบร้อยแล้วฟาร์มของเรานะครับผมไปเลยครับผมเราจะตะลุยเกาะ ABC กันว่าเกาะ ABC จะมีอะไรกันนะครับเฮ้ยว่ามันจะมีอะไรวะเนี่ยบอยเจาะเข้าไปเลยเจาะหัวขวดอะ
อย่านะ
เผื่อมันจะมีแบบกล่องอะนะครับ ผมคิดว่ามันอาจจะมีสัก 0.000%
ไม่มีกูเช็คทุกเกาะแล้วเกาะใหญ่กูก็เช็คแล้วมันไม่มี
เช็คตอนไหนวะ
ก็เกาะใหญ่ที่มันที่
นั้นระวังน้ำก็ได้ อะ
สวัสดีคุณเอพีอุ้ยเอาเหล็ก8 อันแรกอ่ะ
ABC แลกของได้ครับเขามีภารกิจที่เราแลกของด้วยนี่ไงกล่องโห
อุ้ย
ดูกล่องสิ Look at that
ว้าวแล้วเราขึ้นไงวะ
ขอของก่อนอย่าเพิ่งขุดกล่องนะมันจะตกไปข้างล่าง โอเคเรียบร้อยครับเอ้ย ขึ้นไงวะ <laughs> โอเค ขึ้นได้แล้วโอ้โห
มึงไม่อุดน้ำวะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวค่อยขึ้นไงหมู่บ้านเขามีแค่นี้เองเหรอนี่ไงมีขนแกะขนแกะ3อันใช่ไหม โอเคมีขนแกะ3อัน เดี๋ยวถ้าเราจะนอนนับเราก็แค่ให้บอยออกเกมแค่นั้น
แย่ว่ะ
โอเคเราปากท้องให้เขาหน่อย ขุดขนแกะให้หน่อยครับผมสีดำ น่าจะได้เตียงนะ2 3 4 5มี5อันนะครับขาดอีกขนแกะอันหนึ่ง
เสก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 
เสกอีกอ่ะหมดแล้วยังขุดแล้วเหรอเอ้า
ยัง นู่นเลยอันหนึ่ง
อ๋อโอเคก่อเข้าหมดแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปเลยแล้วกันบอยเอาหินติดตัวมาเยอะใช่ไหมเดี๋ยวเราไปอีกสักเกาะหนึ่งอ่ะเกาะหน้าแล้วกันไอ้เกาะนี้มันเป็นเกาะน้ำมันมีอะไรบอยได้ลองออติฟายปะตัวนั้นขนแกะใช่ไหมหรือบล็อก slime น่าจะบล็อก slime ทุกคน
เดี๋ยวกูดูให้
นั่นน่ะเห็นไหมขวดเขียวๆอ่ะ น่าจะบล็อก slime
คนแกะเพื่อน
ขนแกะเหรอ ต่อไปดิเราจะได้ขนแกะกลับบ้านไปนอนหรือไม่พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ไหนถึงยัง อ่ะวางน้ำละ
เอาน้ำมาน้ำมาน้ำมาเอาน้ำมาน้ำมา
เอา อ๋อนี่ไงน้ำมาละ ลง ขนพรมขนแกะนี่อ๋อขนแกะนี่ไงขนแกะเฮ้ยกล่อง อุ้ยให้ดูก่อนให้ดูก่อนนี่ไงเราได้ขนแกะนอนแล้วเป็นก่อขนแกะนะครับผมมองไงเป็นสลามวะเนี่ย
เอาของไปฝากไว้ที่มึงด้วย
โอเคเดี๋ยวเราขุดขนแกะกลับบ้านด้วยนะผมเอามาเยอะเลยไม่รู้ไปทำอะไรเอามาเผื่อแล้วกัน
โอเค
อะไร
ของไป
บอยก็เอาของกลับบ้านสิจะมาโยนให้กูทำไมเนี่ย
นี่ให้กูตายเหรอ
<laughs> ไม่ตายหรอก
ดูเลือดกูเหลือ3หัวใจเอาอาหารกูเหลือ3หลอด
โอเคงั้นก็นั่นแหละเอามาโยนมาให้ครบยังเนี่ย
เก็บไว้กูเก็บไว้ในกล่อง สิ่งที่เราจะทำต่อไปนี้คือการฆ่าตัวตายนะครับ
เรียบร้อยครับผมไม่รู้จะเก็บของมันพอหรือเปล่าเนี่ย
ฆ่ากูเลย
ได้อยู่
ฆ่าอะไรฆ่าอะไร
ไปแล้วครับผมกลับบ้านแล้วโชคดีเดี๋ยวเราไปคราฟเตียงก่อนนะครับผมโอเคเราจะได้นอนในบ้านแล้ว
ปีแอคมา
อ่ะเอาของไปได้เตียงแล้วครับผม
ปีแจ็คธรรมดาสิ
ฮะ
ปีแจ็คธรรมดา
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเก็บให้ในกล่องแป๊บนึงขี้เกียจหยิบ
แย่ว่ะ
เดี๋ยวครับกล่องแป๊บนึงโอเคได้มาแล้วอ่ะในกล่องไม่รู้มีอะไรบ้างเนี่ยได้ของมาเต็มเลย หูเราได้เหล็กมาเยอะมากเลยเนี่ยของเพียบเลยเนี่ยเดี๋ยวเราต้องเอา diamond เผาได้ไหมอะเผาในเตาเผาน่าจะได้ diamond นะ
diamond เผาจะเป็น diamond ร้อนอะไร
เผาได้เดี๋ยวดูดิจะได้อะไร diamond เผาต้องได้ diamond สิถ้าได้อื่นนี่ก็ไม่โอเคนะ
ครับของ simulator
ได้ diamond โอเคครับผมก็ยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับถ้าใครชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราก็ได้ทำภารกิจผ่านไปอีกหนึ่งภารกิจนะก็คือภารกิจ พยายามสร้างบ้านให้ดีที่สุดนะครับนี่ก็คือบ้านที่ดีที่สุดของผมแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวคลิปหน้านะเราจะทำภารกิจอะไรก็รอติดตามนะผมไว้เจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบาย
เจอกันครับบ๊ายบาย